ยินดีต้อนรับสู่รถยนต์รุ่นใหม่ปี 2026 และวันนี้ถนนสายลมและอนาคตผสานรวมกันในเครื่องจักรที่ให้ความรู้สึกมากกว่ารถยนต์ ราวกับเป็นพลังแห่งธรรมชาติ Porsche 911 Turbo Killer Wind ปี 2026 ชื่อที่ไม่ได้กระซิบแต่คำรามกึกก้องสัญลักษณ์แห่งความเร็วที่เฉียบคมจนแหวกอากาศ และตั้งแต่แรกเห็นคุณจะรู้สึกได้ว่านี่ไม่ใช่แค่การพัฒนาไปอีกขั้น แต่เป็นการประกาศตัวตนที่เคลื่อนไหวได้ เกิดจากสายเลือดแห่งการแข่งขันมานานหลายทศวรรษ และได้รับการปรับแต่งด้วยวิศวกรรมสมัยใหม่ที่เข้าใจทั้งพลังดิบและการควบคุมอันชาญฉลาด ขณะที่กล้องเคลื่อนไปรอบๆ Porsche 911 Turbo Killer Wind คันนี้คุณจะสังเกตเห็นได้ทันทีว่า Porsche ได้นำสิ่งที่โดดเด่นอยู่แล้วมาปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้นไปอีก รูปทรงโดยรวมดูคุ้นเคยแต่ดุดันกว่าเดิม ได้รับการออกแบบอย่างมีจุดประสงค์ ทุกส่วนโค้งไม่ได้ออกแบบมาเพื่อความสวยงามเท่านั้น แต่ยังเพื่อควบคุมอากาศอีกด้วย ด้านหน้าดูต่ำลงและกว้างขึ้นทำให้รู้สึกเหมือนรถกำลังเอนไปข้างหน้าแม้ขณะจอดนิ่ง พร้อมที่จะพุ่งทะยานช่องรับอากาศเด่นชัดขึ้นช่วยส่งอากาศเย็นเข้าสู่เครื่องยนต์ที่ต้องการแรงดันและความแม่นยำ ในขณะที่ไฟหน้า LED Matrix ส่องทะลุความมืดราวกับใบมีดทำให้รถดูดุดันและน่าเกรงขาม เมื่อมองจากด้านข้างคุณจะสังเกตเห็นว่าตัวถังรถดูเหมือนจะโอบล้อมเครื่องยนต์ไว้อย่างแน่นหนา ส่วนท้ายที่ดูแข็งแกร่งบ่งบอกถึงพลังที่รอการปลดปล่อย ฐานล้อที่กว้างบอกให้รู้ว่ารถคันนี้มั่นคง มั่นใจและไม่สั่นคลอนแม้ในความเร็วสูง และเส้นสายตามหลักอากาศพลศาสตร์ไหลลื่นจากด้านหน้าไปด้านหลัง ช่วยนำทางลมแทนที่จะต่อสู้กับมัน ซึ่งนี่คือที่มาของชื่อ Killer Wind รถคันนี้ไม่ได้ต่อสู้กับอากาศแต่มันควบคุมและปรับเปลี่ยนมันตามใจชอบ โดยใช้ระบบอากาศพลศาสตร์แบบ Active ขั้นสูงที่ปรับเปลี่ยนแบบเรียลไทม์ เปลี่ยนมุมปีกแผ่นปิดอากาศและแรงกดลงตามความเร็วโหมดการขับขี่และสภาพถนน ด้านหลังแถบไฟอันเป็นเอกลักษณ์ของปอร์เช่ทอดยาวด้วยแสงเรืองรองล้ำสมัยจดจำได้ทันทีขณะที่สปอยเลอร์หลังแบบ Active ยกตัวขึ้นอย่างทรงพลังเมื่อความเร็วเพิ่มขึ้น ย้ำเตือนคุณว่าเครื่องจักรนี้ได้รับการออกแบบมาเพื่อช่วงเวลาที่เส้นขอบฟ้าพุ่งเข้ามาหาคุณเร็วกว่าความคิดของคุณ ปลายท่อไอเสียสี่ท่ออยู่ต่ำและกว้าง บ่งบอกถึงเสียงคำรามที่รอการระเบิด เสียงที่ผสมผสานความบริสุทธิ์ทางกลไกเข้ากับความประณีตสมัยใหม่ ไม่ดังเพื่อเรียกร้องความสนใจแต่ทรงพลังมากพอที่จะทำให้คุณขนลุก ก้าวเข้าไปใน Porsche 911 Turbo Killer Wind ปี 2026 บรรยากาศเปลี่ยนจากดุดันเป็นมุ่งมั่นอย่างเข้มข้น นี่คือห้องโดยสารที่สร้างขึ้นโดยคำนึงถึงผู้ขับขี่ ไม่ใช่แค่ความสะดวกสบายแต่เป็นการเชื่อมต่อพวงมาลัยมีน้ำหนักที่สมบูรณ์แบบ ได้แรงบันดาลใจโดยตรงจากมอเตอร์สปอร์ตของปอร์เช่หุ้มด้วยวัสดุระดับพรีเมียมที่ให้การตอบสนองแม้กระทั่งก่อนที่รถจะเคลื่อนที่ แผงหน้าปัดดิจิทัลผสมผสานการออกแบบปอร์เช่แบบคลาสสิกเข้ากับความชัดเจนที่ทันสมัย วางข้อมูลประสิทธิภาพการนำทางและข้อมูลการขับขี่ไว้ในตำแหน่งที่สายตาของคุณมองเห็นตามธรรมชาติ เพื่อไม่ให้สิ่งใดรบกวนคุณจากถนนข้างหน้า เบาะนั่งโอบกระชับตัวคุณอย่างแน่นหนา ให้การรองรับที่ดีเยี่ยมขณะเข้าโค้งด้วยความเร็วสูง ในขณะเดียวกันก็ยังคงความสบายเพียงพอสำหรับการเดินทางไกล หนังคุณภาพสูงการตกแต่งด้วยคาร์บอนไฟเบอร์และรายละเอียดอลูมิเนียมขัดเงา ผสานกันเพื่อสร้างภายในที่ให้ความรู้สึกหรูหราและใช้งานได้จริง นี่ไม่ใช่ความหรูหราเพื่ออวดอ้าง แต่เป็นความหรูหราที่ตอบสนองสมรรถนะ แม้แต่แสงไฟภายในห้องโดยสารก็ยังนุ่มนวล สร้างบรรยากาศที่สงบก่อนพายุจะมา เป็นเครื่องเตือนใจว่าภายใต้ห้องโดยสารที่ประณีตนี้ซ่อนสัตว์ร้ายที่รอคอยการพุ่งทะยานอยู่ ทีนี้มาพูดถึงสิ่งที่นิยาม Killer Wind อย่างแท้จริงนั่นคือระบบขับเคลื่อนใต้ฝากระโปรงท้ายคือเครื่องยนต์เทอร์โบชาร์จคู่แบบ 6 สูบเรียงนอนที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของ Porsche ที่ได้รับการพัฒนาไปอีกขั้น มอบอัตราเร่งที่รุนแรงด้วยความแม่นยำอย่างเหลือเชื่อ